ครับ สวัสดีครับ ผมนาวาอากาศโททรงพลสนธิชัยนะครับ ผมเป็นแพทย์เชี่ยวชาญทางด้านการผ่าตัดผ่านกล้อง แล้วก็มะเร็งนรีเวชนะครับ วันนี้หมอจะมาพูดถึงหรือเล่าให้ฟังเรื่องของหูดหงอนไก่นะครับ ทำไมหมอเอาเรื่องหูดหงอนไก่มาเล่า เพราะว่าใน ในงานของหมอตอนนี้หมอเจอผู้ป่วยที่มาด้วยเรื่องของหูดหงอนไก่เยอะนะครับ ซึ่งแล้วก็พอเจอเสร็จเนี่ยหูดหงอนไก่ไม่ทำให้ผู้ป่วยเสียชีวิตนะครับ แต่ว่าพอผู้หญิงเราเนี่ยเป็นแล้วเนี่ยเกิดความเกิดความไม่สบายใจ เจอความทุกข์ทรมาน หรือบางคู่เนี่ยหมอเห็นจูงกันมานะครับ จูงกันมาเป็นคู่ พอรักษาไปรักษามา อ้าว ถามว่าแฟนไปไหน แฟนไม่อยู่แล้ว เลิกไปแล้วนะครับ ส่วนใหญ่มัน มัน มันไม่ค่อยเกิดความทุกข์ทรมานกับ กับร่างกายเท่าไหร่ แต่มันเกิดความ ความทุกข์ทรมานทางด้านจิตใจซะเยอะเลยนะครับ มีความ มีความไม่สบายใจ หรือว่าพอเป็นหูดหงอนไก่เสร็จ อ่ะ พอไปซักประวัติมา พอไป พอไปซักไซ้ไล่เลียง อ้าว ปรากฏว่าแฟนไปมีกิ๊ก ก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้ต้อง ต้องเลิกกันแล้วนะครับ คราวนี้มาดูซิว่าไอ้เจ้าหูดหงอนไก่เนี่ยทำไมมันถึงมีอิทธิพลถึงสร้างความทุกข์ทรมานใจให้ผู้หญิงเราเยอะจัง หูดหงอนไก่ตอนนี้เรารู้แล้วมันเกิดจากการติดเชื้อ ติดเชื้อ HPV นะครับ ซึ่งเป็นเชื้อกลุ่มเดียวกับที่ทำให้เกิดมะเร็งปากมดลูก ซึ่งเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยหมออาจจะพูดถึงเรื่องของมะเร็งปากมดลูก แต่ว่าวันนี้พูดถึงหูดหงอนไก่กันว่าเจ้าเชื้อ HPV เนี่ยเขาเป็น HPV ที่มีความเสี่ยงต่ำนะครับ ส่วนใหญ่ก็เป็นชนิด หก กับ สิบเอ็ด นะครับ ลักษณะของหูดหงอนไก่เป็นยังไง หูดหงอนไก่ก็เป็นลักษณะเหมือน ถ้าเราดูเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนเหมือนหงอนไก่ครับของของไก่เลยนะครับ ซึ่งลักษณะภาพลักษณ์ไม่ค่อยสวย ส่วนใหญ่ที่เป็นเนี่ยผู้หญิงเป็นได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายนะครับเอาของผู้หญิงก่อน ผู้หญิงก็มักจะเป็นที่บริเวณปากช่องคลอด หรือแม้กระทั่งในช่องคลอดในปากมดลูกนะครับ ที่เป็นหรือ เป็นถึงเยื่อบุผิวตาก็มีก็ได้นะครับ หรือว่าในผู้ชายส่วนใหญ่ที่เราพบก็คือบริเวณไอ้หนังหุ้มปลายของผู้ชายนะครับ ลองเปิดดูแต่ว่าผู้ชายโชคดีตรงที่ว่าเวลาเขามีเชื้ออยู่เนี่ยเขามักจะไม่แสดงอาการให้เราเห็น ส่วนใหญ่มันก็จะมามาเจอในผู้หญิงซะส่วนใหญ่นะครับ เพราะฉะนั้นแนวทางการรักษาหูดหงอนไก่นะครับ การแนวทางการรักษาส่วนใหญ่เนี่ยเวลามาหาหมอเนี่ยหมอก็จะต้องนัดจี้ยานะครับ มีจี้ยายาที่จี้เนี่ยมีส่วนใหญ่หลักๆเราใช้โพโดฟิลีน ซึ่งใช้ได้เฉพาะคนที่ ไม่ได้ตั้งครรภ์นะครับ แต่ถ้าท้องก็ต้องไปใช้ไตโคซิลิกแอซิดใช้จี้ แต่ส่วนใหญ่จี้ทั้งสองอย่างเนี่ยจี้ยาเนี่ยจะคุณหมอก็จะนัดจี้ทุกอาทิตย์ แล้วก็ดูการตอบสนอง ถ้าตอบสนองดีก็จี้จนจนจนกว่าหูจะหาย แต่กรณีที่เป็นเยอะเป็นเยอะส่วนใหญ่แนวทางการรักษาของหมอที่หมอใช้หลักเนี่ยคือตอนนี้หมอใช้ไฟฟ้าจี้นะครับ ใช้ใช้จี้ไฟฟ้าอาจจะเป็นเครื่องเลเซอร์ ซี โอ ทู หรือว่าเครื่องไอ้เครื่องที่เป็นจี้ไฟฟ้าในการในห้องผ่าตัดหมอนะครับ ซึ่งพอจี้เป็นหนึ่งสัปดาห์หนึ่งสัปดาห์หนึ่งแผลหาย แล้วก็ส่วนใหญ่จะหายเร็วภายมาภายมาหนึ่งสัปดาห์เนี่ยคนไข้แผลหายแล้ว แล้วก็หูดหูดก็หายไป แต่เนื่องจากหูดหงอนไก่เนี่ยต้องบอกก่อนนะครับว่าเวลาที่เขาเป็นเชื้อไวรัสเนี่ยเวลาเป็นเนี่ยมักจะเกิดเป็นซ้ำบ่อยนะครับอีกอันหนึ่งยาทาที่เป็นพระเอกอย่างหนึ่งคือที่ที่เราใช้กันบ่อยก็คือเรื่องของ imiquimod นะครับซึ่งเป็นเป็นยาทาที่ลดโอกาสการเป็นซ้ำได้ดีเลยครับชื่อ imiquimod นะครับสุดท้ายนี้ในเรื่องของหูดหงอนไก่เนี่ยเราก็เป็นที่ทราบกันแล้วก็ว่าหูดหงอนไก่เนี่ยมันเกิดจากการที่เรามีเพศสัมพันธ์นะครับยิ่งเราเปลี่ยนคู่นอนบ่อยนะครับเราเปลี่ยนคู่นอนบ่อยโอกาสที่ความเสี่ยงก็สูงหรือการมีเพศสัมพันธ์โดยที่เราไม่ได้ป้องกันซึ่งถุงยางนะครับแต่ว่าหมอต้องบอกก่อนนะว่าการใส่ถุงยางอนามัยเนี่ยมันไม่สามารถจะ ป้องกันหูดหงอนไก่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันเหมือนการป้องกันการติดเชื้อ HPV นะครับเพราะว่าเราใส่ถุงยางเราไม่สามารถคุมคุมไอ้เจ้าถุงอัณฑะของผู้ชายได้เมื่อไหร่มีการเสียสีมันก็มีการแลกเปลี่ยนเชื้อ HPV กันก็มียังมีโอกาสติดแต่ว่าก็ลดโอกาสการเกิดลงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้หญิงนะครับท่านใดที่มีความสงสัยติดต่อมาที่โรงพยาบาลนะครับเดี๋ยวหมอจะช่วยตอบคำถามให้นะครับแล้วก็อย่าลืมเดี๋ยวหมอจะมีคลิปต่อๆไปนะครับอย่าลืมกดกด subscribe นะครับกดติดตามหมอด้วยนะครับขอบคุณครับ